ครับ วันที่ 8 พฤษภานะครับ เมื่อวานเนี่ยฝนตกนะครับ ก็เลยออกมาเลาะเบิ่งสวนนะครับ คือเก่านะครับ มาเบิ่งหลังจากที่ฉีดโดรนไปแล้ว ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ โดรนไปแล้วสองรอบนะครับ อ้อยก็เจริญเติบโตดีนะครับ อ้อย 3 เดือนกว่านะครับเนี่ย 3 เดือนกว่า ยังบ่ครบ 4 เดือนนะครับ นี่ครับ การแตกกอ ก็นี่เศษใบอ้อย กออ้อย ยังบ่ทันได้ย่อยสลายเลยนะครับ อ้อยถืกฝนเมื่อวานนะครับ ฝนตก จะสำรวจเบิ่ง ตัวนี้เป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับ ตัวนี้ร่องห่างจังหน่อย เอียง อ้อยปลูกใหม่ ตัวนี้เป็นอ้อยปลูกซ่อมนะครับ ที่ปลูกซ่อมนะครับ พันธุ์ขอนแก่น 3 ปลูกซ่อมนะครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ปลูกซ่อมนะครับ เบิ่งอ้อยปลูกซ่อมก็จะพอๆ กันกับอ้อยปลูกใหม่นะครับ คืออ้อยปลูกซ่อมนะครับ ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วเทื่อหนึ่งนะครับ ฝังปุ๋ยไปแล้ว นี่นะครับ อ้อยปลูกซ่อม ตัวนี้บ่แม่นปลูกซ่อมนะครับ เป็นอ้อยตอ ตอสี่ นี่ตัวนี้ปลูกซ่อมนะครับ หญ้ากำลังเริ่ม อ้อยแปลงนี้นะครับ ได้ใส่เครื่องผ่ากอมาผ่านะครับ ช่วงแรกๆ ก็คิดว่าจะบ่รอดนะครับ ฝนมาใส่ปุ๋ยให้ครับ ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ถือว่าเครื่องผ่ากอนี่ก็อาจจะมีผลนะครับ ให้อ้อยได้รับปุ๋ยนะครับ ช่วงที่กำลังจะเริ่มงอกใหม่ๆ นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เครื่องผ่ากอนะครับ นะครับ จะพอๆ กับอ้อยปลูกใหม่เลยนะครับ นี่ครับ สูงคือกัน ตัวนี้เป็นอ้อยตอ ตัวนี้เป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับ เบิ่งเผินๆ นี่แทบจะบ่ฮู้เลยนะครับ ปลูกซ่อมก็โอเคนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือแปลงอ้อยตอ 4นะครับ เป็นพันธุ์ขอนแก่น 3นะครับ ตัวนี้ก็จะต่ำจักหน่อยนะครับ ตัวนี้บ่ได้ปลูกซ่อม ถ้าปลูกซ่อมเนี่ยถือขึ้นดีเลยนะครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องอินทรีย์วัตถุนะครับ เพราะว่าอ้อยแปลงนี้ถือว่าเป็นปีที่ 4นะครับ ที่ได้เอาไว้ใบไว้นะครับ เบิ่งดินนะ อินทรีย์วัตถุเต็มที่เลยนะครับ ก็รอดูต่อไปว่าอ้อยระยะที่จะมาใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน จะถ่ายไว้นะครับ ตัวนี้ครบประมาณ 3 เดือนนะครับ 3 เดือน 3 เดือนเต็มๆ พอปลูกแล้วเนี่ย เริ่มปลูกวันที่ 27 กุมภานะครับ จำวันที่ได้แล้ว ปลูกแล้วก็วันที่ 8 วันที่ 4 มีนานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อินทรีย์วัตถุดินจนดำนะครับ ถ้าย่อยสลายไปแล้ว จะเฮ็ดให้อ้อยที่กำลังเจริญเติบโต จะเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ดินบ่แน่น